สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวนอกคอก เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูแมงกะพรุนหลากสีที่จังหวัดตราดกันครับ ผมอยากจะบอกว่าแมงกะพรุนหลากสีเนี่ย มันก็คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งนะที่ว่าแมงกะพรุนเป็นล้านๆตัวมารวมกันอยู่กระจุก เดียว อยู่แถวแถวตำบลไม้รูดอะไรประมาณนี้ครับ ช่วงตรงนั้นจะเยอะเป็นพิเศษ แล้วเนี่ยเรารอดูมาหลายปีแล้ว ปกติเขาจะมีทุกปีนะ แต่มาช่วงนี้ มันเว้นไปนานมากถึง 6 ปีเลยนะครับ เราก็เฝ้ารอมาอย่างยาวนาน เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันครับว่า วันนี้แมงกะพรุนหลากสีจะสวยไหม แต่ผมดูจากอาทิตย์ที่แล้วนะ อาทิตย์ที่แล้วเขาเยอะมากเลย แล้วก็สวยมากด้วย น้ำทะเลก็ใส แต่ว่าในวันที่เรามาเนี่ยฝนมันตก ก็เลยยังไม่แน่ใจว่า จะมีผลอะไรกับ แมงกะพรุนหลากสีแล้วก็น้ำทะเลไหม ถ้าเราเริ่มจากตัวเมืองตราดเนี่ย เราจะต้องเลี้ยวไปทางอำเภอ คลองใหญ่นะครับ นี่ครับทุกคน จุดชมแมงกะพรุนหลากสีของเขาเนี่ย มันสามารถลงได้หลายที่นะ จะมีป้ายอยู่ตลอด เนี่ยจะมีป้ายอยู่ตลอด ทางเลยครับ อันนี้เราก็ผ่านมาจุด2จุดแล้วนะ อันนี้เรามาเลือกที่บ้าน คลองกวางนะครับ เนี่ยมันจะมีป้ายอยู่ตลอดเลย ถ้าเรามาจากตัวเมืองนะครับ ก็ให้มากับรถที่ตรงหาดมุกแก้วเนี่ย จุดลงเรือเขามี หลายที่มากเนี่ย อันนี้เดี๋ยวเราจะไปจุดบ้านคลองกวางนี่แหละครับ เป็นจุดที่เราเลือกมาที่คิดว่าอาจจะ ดูแมงกะพรุนได้สวยที่สุด ถึงทางเข้าแล้ว ป้ายจะเขียนเอาไว้เลยนะ จุดลงเรือชมแมงกะพรุนหลากสีเยอะที่สุด นะครับ แล้วก็เข้าไปเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะเยอะที่สุดจริงหรือเปล่า นี่ทางเข้านะครับ ไปที่จุดลงเรือ โอ้นักท่องเที่ยวเยอะ
รถเยอะด้วยนักท่องเที่ยวเยอะ
เพียบ นะครับ เราเตรียมตัวกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเตรียมไปลงเรือกันนะฮะ วันนี้เรามีพิธีกรมาใหม่คนหนึ่ง มีพิธีกรเด็กอีกคนหนึ่ง มาก็ไม่ต้องอะไรเลยนะ เดินมาก็เตรียมลงเรือได้เลย ลงเลย ปกตินี่ไปได้ลำหนึ่งสูงสุดกี่คนนะครับ
4-5 คนได้
4-5 คน แสดงว่าอันนี้ก็เต็ม limit แล้วเนี่ย
มีลำใหญ่ๆออกไป2 ลำแล้วครับ
อืม
ไปแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ6 คน
อยู่ที่ขนาดผู้โดยสารพี่ ถ้าบิ๊กก็2 คน
อ๋อ
โอ้ยแสดงว่าเรายังอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่
พันหัวเลยป่ะ พันหัวออกเลยป่ะ
นะรอมาหลายปีแล้วตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นดี น้อง bye bye น่ารัก
<laughs>
น้อง bye bye ใหญ่เลย <laughs> น้อง bye bye ใหญ่เลย
อันนี้ออกมาก็เป็น บ้านชาวบ้านอยู่ ริม ป่าโกงกางเยอะเลยครับ
จากตรงนี้นะครับ เราจะต้องนั่งเรือออกไปอีกประมาณ 15 นาที ถึงจะไปถึงจุดที่ชมแมงกะพรุนหลากสีครับ ระหว่างทางที่นั่งเรือไปก็จะพบกับบรรยากาศป่าโกงกาง แล้วก็บ้านของชาวบ้านที่เป็นชาวประมงแถวนี้ครับ เราไปดูบรรยากาศด้วยกันเลยครับ
อันนี้เราออกกันมาตั้งแต่ 8:30เลยนะ นู่นตรงนี้เขาดูแมงกะพรุนกันอยู่ตรงนู้น
ใช่ตรงนั้นเขาน่าจะดูแมงกะพรุนกันอยู่
นั่งเรือออกมานิดเดียวเอง นิดแบบนิดมากอะ
ในวันที่เราเดินทางมานั้น ทะเลก็มีคลื่นลมเล็กน้อยครับ จึงทำให้น้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่ ทำให้เรากังวลกันอยู่ครับว่าจะเห็นแมงกะพรุนหลากสีหรือเปล่า
เนี่ย ลอยอยู่เนี่ย
ดูเหมือนว่าวันนี้โชคจะไม่เข้าข้างเราเท่าไหร่ครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้เห็นแมงกะพรุนหลากสี แต่ก็ได้เห็นแบบประปรายครับ ไม่ได้เยอะหนาแน่นเหมือนในรูปภาพ หรือรูปวาดที่เราเคยเห็น แต่ถึงยังไงก็ยังได้เห็นครับ ถึงแม้จะผิดหวังเล็กน้อย แต่เดี๋ยวไว้คราวหน้าเราจะมาแก้ตัวใหม่ครับ
มีนิดเดียวเอง
โอ้มีนิดเดียวเองค่ะ
แมงกะพรุนหลากสีที่เราเห็นก็จะมีประมาณนี้ครับวันนี้ แต่ก็ถือว่ามีหลายสีอยู่ครับ มีมากมายหลายแบบให้เราได้ดูกัน แต่น้ำมันค่อนข้างขุ่นครับ จึงมองไม่ค่อยเห็นอะไร ถึงแม้ว่าจะเอากล้องจุ่มลงไปในน้ำ ก็ไม่ทำให้เห็นอะไรเลยครับ เดี๋ยวเรามาแก้ตัวกันอีกทีหนึ่งดีกว่านะครับ อันนี้ก็ชมบรรยากาศแบบเล็กๆน้อยๆกันไปก่อน
ปกติช่วงไหนมันจะขึ้นเยอะอะพี่
ทะเลมันก็ขึ้นเยอะทุกวันนะแต่ว่าเนี่ยทะเลมันไม่ดี มันมีคลื่นมีลมมาตอนกลางคืนเนี่ยตอนกลางคืน
อืม อืม
มันก็เลยจม หน้ามันขุ่นด้วยหน้ามันใสมันก็จะเห็นอ่ะ
นักท่องเที่ยวเพียบเลยครับ โอ้ มันมีไปถึงหาดบานชื่นไหมแถวนั้นมีไหม
ไม่มีครับ
มีแค่แถวนี้ใช่ไหม
หลังจากที่เรานั่งดูแมงกะพรุนกันพักใหญ่ เราก็ถึงเวลาที่ต้องเดินทางกลับกันครับ สำหรับผมก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ กับราคาคนละ100 บาท ที่ได้มาทำกิจกรรมอย่างนี้
ครับทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้ไปดูแมงกะพรุนมานะ เฟลมากๆเลย ก่อนหน้านี้เราดูมาว่ามันเยอะนะแต่ว่าวันที่เรามาจริงอ่ะ ฝนมันดันตกก่อนมันก็เลยทำให้แบบมองแทบไม่เห็นแมงกะพรุนเลย น้ำมันขุ่นมากอ่ะไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาแก้มือนะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่หาดเล็กนะครับ ไปดูกันว่าด่านติดชายแดนหาดเล็กเนี่ยมันมีอะไรให้เรา ทำบ้างนะ ผมเคยมาทีนึงแล้วแต่ว่ามันนานมากแล้วตอนนั้นไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวตอนนี้ไปดูซิ ว่ามีอะไรไหม ไปดูแมงกะพรุนมาเป็นไงครับ
มันน้อยไปอ่ะอาจจะเป็นเพราะฝนมันตกด้วยไงถ้าฝนไม่ตกมันก็จะโอเคกว่านี้ เสียดาย
แต่จริงๆใครมาน่ะ โทรถามเขาก่อนก็ดีนะ ถึงด่านชายแดนแล้ว ด้านนี้มีวัดครับด้านหน้าเป็น ตลาด หาของกินก่อน โอ้ โห ทำไมไม่มีอะไรเลยทำไมเงียบกริบเลยล่ะ
เออนั่นดิกำลังมองอยู่เนี่ย
เงียบกริบเลย
ร้านเลยที่มันปิดกัน
ทำไมถึงเงียบขนาดนี้ล่ะ เงียบกริบเลย จริงๆด่านชายแดนมันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะ เราเคยมาคราวที่แล้วมันเงียบ เราก็เลยอยากรู้ว่า มาอีกรอบหนึ่งมันจะเงียบไหม มันเหมือนเดิมเลย ไม่มีร้านอะไรเปิดเลยดูดิ
เออ
ปิดหมดเลย ด้านในนี้เป็นตลาดมั้งเนี่ย ตรงนี้เป็นตลาดน้อง
น่าจะใช่
น่าจะยังเปิดอยู่มั้ง จะลองเข้าไปดูไหมล่ะ ลองลงมาเดินดูนะ
ภายในตลาดก็มีของขายอยู่ครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก ส่วนมากจะเป็นพวกของใช้ เสื้อผ้าซะมากกว่าครับ ส่วนอันนี้เราเห็น แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ถ้าใครรู้ก็บอกเราที
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวลงไปตรงทางลงหาดอะไรสักอย่าง แล้วก็มีจุดชมวิวเขามีป้ายเขียนเอาไว้ ชื่อหาดก็ไม่มีด้วยนะที่ป้ายอ่ะ
หาดเล็ก
อ๋อหาดเล็ก
นี่ไงหาดที่จะมาก็นี่ไงหาดเล็กนิดเดียว
ไหนอ่ะ อ๋อนี่นี่ใช่ไหม นี่คือหาดเล็ก
ใช่
เนี่ย
ไม่มันไปได้อีกลองไปดูก่อนมาอาจจะไปมีเล็กอยู่ข้างหน้าอีก
โอ้โอ เค แต่ป้ายเขาอยู่ตรงนี้แล้วนะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
สุทธิแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วนี่ครับ จุดชมวิวสุดหาด อันนี้ขอไม่ลงแล้วกันนะทุกคนนะ ไม่ไหวครับ แดดแรงจริงวันนี้ แล้วก็มันไม่มีอะไรด้วย นี่สู้ตายสู้ตาย <laughs> ทุกคนแล้วเราก็มาถึงอีกที่หนึ่งครับ เป็นทางผ่านนะ ก็เลยแวะดู อันนี้เป็น ส่วนที่แคบที่สุด ในประเทศนะครับ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้ จริงๆอะเมื่อก่อนก็เป็นจุดเช็คอินที่คนมาถ่ายรูปกันเยอะนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยมากันเท่าไหร่เลย น่าเสียดายนะ ที่เที่ยวสวยๆ แต่คนไม่มากัน มันก็เลย ดูรกร้างไปหน่อยนะครับ แต่ก็ยัง ได้อยู่ ใครผ่านมาก็แวะเช็คอินกันครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ต่อไปกันครับ ไป อันนี้ก็เป็นห้องพักของเรานะครับ ในทริปนี้เราพักที่บ้านปู รีสอร์ทก็ห้องของเราก็ประมาณนี้ครับ เตียงก็ ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีอุปกรณ์ให้ครบครัน มีโต๊ะเครื่องแป้งให้ แล้วก็มีพวกแฟ กาน้ำร้อนตู้เย็นให้ครบครับ มีตู้เซฟ
ที่นี่ก็จัดว่าเป็นที่พักที่สวยน่ามาพักครับ ราคาก็ไม่แพง รวมอาหารเช้าประมาณ1,100ครับ
ที่นี่เขามีทางเดินป่าโกงกางด้วยนะ เดินออกมาก็ถึงป่าโกงกางเลย
ใช่ป่าโกงกางเลย ดีที่เขาทำเป็นปูนนะ มันไม่ผุ นะ ที่เนี่ยเขาทำเป็นปูนมันไม่ผุ เต็มที่มันก็เนี่ยจะมีตะไคร่จับแบบนี้ แต่บางที่ที่เป็น ทางเดินป่าชายเลนเนี่ยเขาจะใช้ไม้
นี่เดินมาปุ๊บ มีขวา มี ซ้าย จะไปซ้ายไปขวา
เออมองดูเหมือนทางนี้จะสวยกว่าแต่ทางนั้นแค่มีศาลาไม้ มันดูใกล้ไงจะไปทางนู้นไหมล่ะ
ไปทางนู้น เราเลือกทางที่ดูใกล้
เปล่าจริงๆแล้วเปล่าอ้อมไปอีกอุ้ยลื่นนะเนี่ยระวังนะ
ลื่น
ลื่นลื่นลื่น
บรรยากาศป่าโกงกางของ บ้านปูรีสอร์ท
เป็นที่พักที่ดีอ่ะหนูชอบอ่ะ
จริงๆที่พักเขาใหญ่นะ แต่คงไม่ได้พาเดินเยอะอะครับ เพราะก็ไม่ได้สปอนเซอร์เรานะ <laughs> จริงๆไม่มีที่ไหนเคยเป็นสปอนเซอร์เราหรอก ที่ไม่พาเดินดูเพราะว่า เวลาไม่พอ
ใช่มันน่าจะใช้เวลา นานอยู่อ่ะที่พักเขาใหญ่
ที่พักใหญ่ อาหารเช้าเมื่อกี้ไปถ่ายก็แบตหมด แต่เป็นอาหารเช้าเขาเป็นที่พักที่แบบว่า ค่อนข้างดูดีนะ จัดแบบมืออาชีพ
ไปชมทะเล
อันนั้นก็มาจาก ห้องที่พักเราเนี่ย
ใช่ไง
อ๋อเขามีทางเข้ามาหลายทาง
อืมไปชมทะเลก่อน
นี่ทาง อ๋อ มีทางชมป่ากับชมทะเลนี่ไง
ใช่
ตรงที่เราเดินออกมานะมันไม่มีบอก เดี๋ยวไปชมทะเล
ไปชมทะเลกัน เมื่อก่อนเขาน่าจะมี เลี้ยงกระต่ายในนี้แต่ว่าเหมือนแบบไม่มีแล้วตอนนี้
ว้าว เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะ ทางเดินเขาทำเป็นทางอย่างดีเลย สวยตรงนี้สวย ทางเดินก็ทำอย่างดีเลย
เป็นที่พักที่ค่อนข้าง เอาใจใส่ รายละเอียดเล็กน้อยได้ แบบดีเลยแหละ คุ้มนะคืนละ1,080 บาทรวมอาหารเช้า ว้าว ถึงแล้ว ทะเล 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 นี่ ว้าว สุดยอด นี่มีทางให้ไปนั่งชิงช้าด้วย อยู่ด้านหลังเห็นป่ะ เป็นทางเดิน มีชิงช้า ว้าว
และเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันต่อครับที่เทศกาลหนึ่งที่จังหวัดจันทบุรีครับ
ทางเดิน
ไปรับชมกันใน EP ถัดไปครับ